สวัสดีท่านผู้ชมนะครับ วันนี้ก็มาชมมวยหญิงชิงแชมป์นานาชาตินะครับ ในรุ่น เก้าสิบสาม ปอนด์ ระหว่างฝ่ายแดงนีน่าพียูผ้าใบ จากจังหวัดสุราษฎร์ธานี กับคู่ต่อกรของเขาฝ่ายน้ำเงิน เพชรน้ำงามสอนพิชัย ก็มาจากจังหวัดสุราษฎร์ธานีเหมือนกัน ก็แสดงว่าเข็มขัดก็ตกไปอยู่ที่จังหวัดสุราษฎร์ธานีนะครับมวยคนนี้ นีน่ากำลังไหว้ครูนะครับเป็นมวยสูงขาว ผิวดีนะครับ ผิวพม่าในตาแฉกตามตำนานเลยนะครับไหว้ครูก็สวยนะครับ คนสวยทำอะไรก็สวยนะครับ แต่มาดูฝีมือว่าจะเป็นยังไง เริ่มยกที่หนึ่งกันเลยนะครับ ยกที่หนึ่ง ฝ่ายน้ำเงิน เพชรน้ำงามนะครับ นี่น่าเดินเข้าไปทิพนะครับ เตะนะครับ เพชรน้ำงาม นี่น่าเดินมาทีบอีกครั้ง ขายาวกว่านะครับ ช่วงชก ดีกว่าสูงขาว เตะอีกครั้งหนึ่งครับ นี่น่ามวยถีบดีนะครับ นี่น่าพียูผ้าใบนะครับ กรรมการตัดสินก็อยู่สุราษฎร์ธานีเหมือนกันนะครับ วันนี้เป็น สุราษฎร์ทั้งหมดนะครับ บนเวทีสามคนเลยนะครับ ตอนนี้ก็ทีบ เตะเข้ามานะครับ นี่หน้า เตะถีบเข้ามา อ้าวเพชรน้ำงามเตะเข้าไป หมายกั้นคอเลย ถีบอีกครั้งหนึ่ง นี่หน้า ถีบดีนะครับ ขายาว สูงขาวโน สูงขาวผิวดี สวยนะครับ หุ่นดี ถีบไว้ อืม ถีบไว้ เพชรน้ำงามเข้าไปก็จะโดนถีบ อ่า ถีบไว้ มัดเข้าหน้า โอ้ นี่นะก็มาข้างหน้า เพชรน้ำงามเตะสวนมา ถีบไว้ นี่หน้าถีบไว้เพชรน้ำงามขยับเข้าไป เตะนะครับ เจาะย่าง นี่นะ กรรมการก็บอกชกนะครับ ในยกที่หนึ่งยก เพชรน้ำงามขยับเข้ามา เพชรน้ำงามขยับเข้ามา ก็จะโดนถีบ ไว้นี่ เตะเข้ามา เพชรน้ำงาม เตะคืนเหมือนกัน นี่นะ มาดูว่าคนสวยฝีมือจะขนาดไหนนะครับ ถีบไว้ นี่หน้าถีบไว้ เพชรน้ำงามขยับเข้ามา ถีบไว้อีกนะ เพชร เพชรน้ำงามเข้ามาก็โดนถีบไว้ เตะนะ เพชรน้ำงามเตะมา เพชรน้ำงามก็อ้าวจะเตะก็โดนหมัดหนึ่งสองเข้าลำตัวก่อนนะครับ นี่น่าทำได้ดีนะครับ หมดยกที่หนึ่งนะครับ มาดูต่อในยกที่สองกันเลย ยกที่สอง นี่น่าเดินเข้าไป ถีบ ถีบ เพชรน้ำงามเตะ เตะเหมือนกันนะ นี่น่า เพชรน้องงามเตะหมายกันคอนี่น่าทิพย์ เตะนะครับ เตะซ้ายขวาถีบเลยโอ้ถีบกระเด็นไปเลยครับเตะแล้วก็ถีบเลยนี่น่าทำได้ดีลูกนี้ เพชรน้องงามเตะนี่น่าก็เตะ เจาะยางกันอยู่นะครับมัดหนึ่งสองเข้าหน้าโอ้ เพชรน้องงามมัดสองแล้วก็เตะสวนกัน นี่น่าทิพย์ เพชรน้องงามคอยจะเข้ามา เข้ามาก็ระวังลูกถีบนะครับว่า ถีบนี้มัดหนึ่งสองเข้าหน้าครับโอ้เพชรน้องงามเตะเข้ามาแลกมัดหนึ่งสองเข้าหน้า ฟันศอกนะครับโอ้กอดล็อกคอไว้แทงเขาได้ไม่ได้กรรมการแยกออกมา อย่ามาว่ากันกลางเวที เริ่มจะมันแล้วครับ คู่นี้มีโอกาสไม่จบยก หนึ่งสองเข้าหน้าเพชรน้องงามเข้าไป เจาะยางนี่น่าเจาะยาง ทีไว้อีกครั้งหนึ่งนะครับ เตะโอ้เตะแหลกเตะกัน หนึ่งสองข้างหน้าหนึ่งสองขึ้นเหมือนกันนี่หน้ากับเพชรน้องงามทีไว้อีกนี่หน้าทีไว้ ทีบ่อยๆเดี๋ยวก็จุกเองนะครับแทงเขาโอ้เข้ามาแทงเขากดไว้ นี่หน้าเข้าไปแทงเขาดื้อๆเลย เพชรน้องงามเดินเข้ามาใหม่ ขยับเข้ามา นี่หน้าก็วนไปเตะอืม เพชรน้องงามก็เตะมาเหมือนกัน เพชรน้องงามเดินเข้ามาอีกครั้งเจาะยาง นี่หน้าเจาะยางโต้หมัดเข้าลำตัว ก็โดนเตะออกไปอีกเหมือนกัน ทีไว้นี่นะทีไว้เพชรน้องงามก็เตะมา เตะมาวืดไปนะครับ เดินลงไป ยังอยู่กลางเวทีหมดยกที่สองนะครับหมดยกที่สองมาต่อกันในยกที่สามกันเลย ยกที่สาม นี่นาเดินเข้าไปโดนทีไว้ ก็เตะขึ้นทีไว้อีกนะครับนี่นา ลูกถีบของแกได้ผลนะครับเตะเจาะยางหมัดหนึ่งสองข้างหน้าเพชรน้องงามก็เตะมาโอ้ถีบเข้าไปอีกเตะ คนหนึ่งถีบคนหนึ่งเตะนะครับเอากอดคอได้แทงเขาได้ไหม วงในใครจะได้เปรียบโอ้นี่น่าแทงเขา ยึกยึกไว้ กลางขาไว้แทงไม่ได้นะครับ อ้าว เดินเข้าไปไหมเพชรน้องงามเดินเข้าไปไหม เดินเข้าไป ขยับเข้าไปขยับเข้าไปโดนเตะ นี่น่าเตะมาทีไว้เตะมือขึ้นเหมือนกันเพชรน้องงามเตะแล้วหมัดเข้าลำตัว เข้ามากอดข้อแทงได้ไหม แทงแทงแทงไม่ได้กรรมการแยกมากรรมการพิรวัน นะครับสุราษฎร์ธานีเหมือนกัน เพชรน้องงามเดินเข้าไปขยับเข้าไปทีนี้ โดนเจาะยางทีบอีกโอ้แจ ลูกเด็ดของแกก็เตะแล้วก็ถีบนี่เพชรน้องงามเตะมาก็ถีบเตะซ้ายขวาเข้ามา เพชรน้องงามเดินเข้ามา เพชรน้องงามเดินเข้ามาเข้ามาเข้ามา อ้าวเตะเลย โอ้หมัดเข้าลำตัวเลยครับนี่หน้าหมัดเข้าลำตัวเพชรน้ำงามไปเตะก็โดนเอาหมัดหนึ่งสองเข้าหน้าเตะกัน อยากเตะกันเนื้อเข้าหน้านะครับเพชรน้ำงามหมัดหนึ่งสองเข้าหน้าเตะเตะอ๋อ วนลงไป ขยับเข้ามาอีกครั้งนึงเตะเจาะยางนะครับเพชรนางงาม เป็นนีน่าขยับมาเตะโอ้โดนเตะโดนหมัดเข้าลำตัว คนหนึ่งเตะคนหนึ่งไม่หมัดแล้วทีไว้เตะอีกหมัดเข้าลำตัวอีกครั้ง อ่านีน่าเดินเข้ามานีน่าเดินเข้ามา อ่าเบี่ยงไปขยับทีบ ทีบไปที่ขานะครับ เดินเข้าไปหมดยกที่สามนะครับหมดยกที่สามมาว่ากันในยกที่สี่ก็เลยเอาเดินเข้าไปยกที่สี่ อ่านีน่าก็มาทีบอีกครั้งหนึ่ง เพชรมาเตะมาเพื่อนไปโอ้โดนหมัดเข้าลำตัวเลยเตะเบือดไปทีบอีกครั้งหนึ่งนี่น่า หมัดเข้าหน้าเลยเพชรนางงามเดินเข้าไปหมัดกอดคอไว้แทงแทง แทงได้ไหมโอ้ยแทงแทงเป็นนีน่าแทงได้เอ้า ดันไว้ดันไว้ไม่ กรรมการแยกออกมา เพชรนางงามเดินเข้าไป โอ้เตะนะครับหมัดเข้าลำตัวนี่น่าก็เตะ หมัด แรกหมัดแรกเตะนะครับ ทีไว้นี่น่า เป็นเงาเดินเข้ามาเดินเข้ามาต้องใช้หมัดหมัดหนึ่งสองเข้าหน้าแล้วก็เตะ ทีไว้นี่น่าทีไว้ หมัดเออเลขเตะเลขหมัดกันไป โดนเตะอีกครั้งหนึ่งเพชรนางงามเตะเข้าไป เพชรนางงามเดินเข้าไปเดินเข้าไป ต้องใช้หมัดเจาะยางเพชรนางงามเจาะยาง เจาะยางขึ้นกันเตะสูงเอาแลกเตะกันได้คนละ ดอกก็เข้ามาฟันศอกแล้วก็ก็โอ้โดนเพชรนางงามฟันศอกเข้าไปยังไม่แตกยังไม่แตกนะครับความสวยยังอยู่ครับความสวยยังอยู่ยังไม่แตก อ่า เจาะยางอืมเพชรนางงามเตะมาเพื่อมาเตะอีกครั้งหนึ่งนะครับ เดินเข้ามาเพชรนางงามเดินเข้ามา เดินเข้ามาโดนต่อยที่ลำตัว เตะโอ้โดนมาข้างหน้านะครับเพชรนางงามได้เตะนี่ในหมัดโอ้โยนเข่าเลยตรงนี้เข้ามาเข้ามาหนึ่งสองเข้าหน้าหนึ่งสองเข้าหน้ากอดคอไว้แทงเขาไม่ได้แทงแทงแทงไม่ได้แยกกรรมการแยกมา แยกมา เพชรนางงามเดินเข้าไปใหม่เดินเข้าไปใหม่นี่หน้ากระวนแล้วก็ทีบโอ้เจาะยางขึ้น โดนทีบได้เพชรนางงามก็เจาะยาง เพชรนางงามเดินเข้าไปใหม่โดนหมัดเข้าลำตัว หมดยกที่สี่นะครับหมดยกที่สี่ เรามาดูต่อกันในยกที่ห้ายกสุดท้ายเลย ยกที่ห้า เป็นเพชรนางงามเดินเข้ามาโดนเตะเอ้าโดนทีบแต่เพชรนางงามก็เตะมาเหมือนกัน โดนทีบไว้หมัดเข้าหน้ากันเอาเตะแลกเตะกันไป เพชรนางงามเดินเข้าไปไหมโดนทีบไว้โดนเตะขึ้นนะครับทีบไว้ก็เตะขึ้นเอาหมัดเข้าหน้านะครับหนึ่งหนึ่งเอาทีบขึ้นเหมือนกัน ส่วนมากเตะก็จะวืดกันนะครับ เป็นนีน่าเดินเข้าไปนีน่าเดินเข้าไป นีน่าวนไป เพชรน้ำงามกลับเป็นฝ่ายเดินเข้ามาใหม่ครั้งเอา ยึกเข้ามายึกเข้ามาทำไง ถีบไว้นะครับนีน่าถีบไว้เพชรน้ำงามเดินเข้ามาก็จะโดนถีบอ้อเตะครั้งเตะอีกครั้งนึงเพชรน้ำงามเตะเข้าไปสองครั้งกอดคอไว้แทงเขาโอ้แทงไม่ได้นีน่าเข้ากันไว้แทงไม่ได้กรรมการแยกมาว่ากันกลางเวที เพชรน้ำงามเดินเข้าไป เดินเข้าไป ต้องเอาหมัดเอาศอกให้ได้นะครับเพราะว่าโดนถีบเยอะเอาหมัดเข้าลำตัว เตะไปอีกครั้งหนึ่งเพชรน้ำงามเตะอีกครั้งโดนถีบออกมา โอ้เข้าไปเตะโดนถีบออกมา นี่หน้าถอยนะครับ ยับ ถอยวนลงมาเพชรน้ำงามเดินเข้าไป เพชรน้ำงามเดินเข้าไป ดูจังหวะอยู่นะครับจะเอายังไงเอาเตะวืดไป ยังไงต่อ เพชรน้ำงามเข้ามาไหมเพชรน้ำงามเดินเข้ามาไหม ต้องเอาคืนต้องเอาคืนนะครับ อยู่ในปลายยกที่ห้าแล้ว ในปลายยกที่ห้าแล้ว นีน่าก็ ยังไม่กล้าเข้ายังไม่เข้านะครับเพราะว่าคะแนนนำอยู่ ต่างคนก็ต่างมั่นใจตอนนี้ต่างคนก็ต่างมั่นใจแต่ มั่นใจยังไงก็สู้กรรมการสามคนข้างล่างไม่ได้นะครับ สามคนบนเวทีมีหน้าที่ต่อยนะครับ หมดยกที่ห้าไปแล้วนะครับมาดูว่ากรรมการ ทั้งสามจะชูมือให้ใครนะครับ มาชมกันอีกครั้งนะครับว่าเป็นไงหมัดเข้าหน้าหมัดเข้าหน้าเหมือนกันเตะนะเพชรนามเพชรนี่น่าก็เตะ หนึ่งสองแรกกันนะครับ เพชรงามเข้ามาเตะ เตะอีกครั้งหนึ่ง นี่หน้าเดินเข้ามาเดินเข้ามา เดินมาเตะว่าหมัดเข้าหน้าโอ้ แลกเตะกันอีก ดูว่าเป็นยังไง นี่นะครับเตะไว้แล้วถีบนี่คือลูกเด็ดของแกแล้วก็ถีบไปครั้งนี้นะเพชรงามเตะมาไม่โดนไม่โดนก็โดนหมัดเข้าลำตัว กรรมการก็ชูมือให้นีน่าพี่ยุพใบเป็นฝ่ายชนะไป